สวัสดีค่ะไฮโลร่ำรวยเฮงนะคะ วันนี้ก็ตัวนี้เลยนะคะ คู่ตอง 11 นะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกใสนะคะ ขนาด 5 หุ่นนะ เดี๋ยวงานแบบไหนดูงานกันเองเลยค่ะ อันนี้ลูกค้าสั่งมา 10 ชุดนะ เดี๋ยวจะส่งให้นะคะ คู่ 4 นะคะ 11 นะคะ คู่ 5 นะ คู่ 5 นะคะ หน้าลายก็ได้หน้า 4 ก็ได้ คู่ 6 ค่ะ คู่ 3 ค่ะ คู่ 6 ค่ะ ออกบ่อยนะคะ ไม่ได้ออกทุกรอบนะ คู่ 4 ค่ะ 11 นะคะ คู่ 2 ค่ะ คู่ 6 นะคะ 11 นะคะ ตัวนี้ตรวจไม่เจอทุบไม่เจอเป็นงานตาตื้นนะคะดูงานนะคะ ตาตื้นค่ะ ลูกค้าสั่งมา 10 ชุดนะคะเขย่าไม่เป็นนะคะ ก็ออกนะคะ ตัวนี้เลยคู่ตอง 11 นะคะ เป็นลูกใสนะคะ ขนาด 5 หุ่นนะคะ ถ้าเขย่าไม่เป็นตองก็จะมาบ้างอยู่แล้วค่ะ ตัวนี้จะเน้นคู่เน้นตองเน้น 11 ให้นะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเทสงานส่งให้นะคะ